นี่ค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาชมกระต่ายขูดมะพร้าวในสมัยก่อนทุกคนเห็นไหมเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นกระต่ายเลยนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็ที่ขูดมะพร้าวจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ กระต่ายขูดมะพร้าวในประเทศไทยของเรานะคะ ถ้าเป็นของชาวบ้านทั่วไปที่เขาจะทำทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเพียงไม้กระดานธรรมดาและมีที่นั่งด้านหลังเฉยๆค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นรูปร่างกระต่ายนั่นเองค่ะ เวลานั่งนะคะค่อนข้างยากนิดนึงทุกคนเพราะว่าต้องใช้ก้นเนี่ยนั่งตรงนี้นิดๆแล้วก็เหมือนทับไว้ไม่ให้มันแบบว่าขยโยกเยกนั่นเองค่ะ และสามารถขูดมะพร้าวตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนนี่แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวทั่วไปนะก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ บางที่ก็จะเป็นรูปเสือรูปสิงห์รูปคน หรือบางที่ก็จะเอาแบบลากไม้มาทำเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวซึ่งกระต่ายขูดมะพร้าวในประเทศไทยมีหลากหลายรูปแบบจริงๆ และท่าน ก็สามารถมาชมได้เลยนะคะ เพราะด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ มีกระต่ายขูดมะพร้าวหลากหลายรูปแบบมากๆและแต่ละแบบก็โอ้โหทุกคนแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรานะคะ ที่นี่เราเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นและที่สำคัญนะคะ เราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้นทุกคน ซึ่งถือว่าอยู่ใกล้มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ จุดสังเกตของพิพิธภัณฑ์เราก็หาง่ายมากๆ เช่นกันค่ะ เราอยู่บริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์หรือจุดสังเกตง่ายๆคือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองใหญ่ และมีหมวกพระนเรศวรใบใหญ่ อยู่บนกำแพงเมืองซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ